เพราะอะไรถึงต้องเลือกซื้อ BMW i8 โดยเลือกซื้อเป็นรถศูนย์เท่านั้น
ก็คือตัวถังเนี่ยจะทำด้วยคาร์บอน ต้องบอกว่าคันนี้มีเครื่องยนต์แค่ 3 สูบเท่านั้นนะ เบนซิน 3 สูบ ประหยัดน้ำมันแบบ eco car ยังอายฮะ
สวัสดีครับ ผมบอย TPM นะครับ วันนี้ผมอยากนำเสนอในเรื่องของ BMW i8 Roadster เป็นซุปเปอร์คาร์ที่มี character ชัดเจน คือสามารถเปิดประตูด้วยการกางปีกขึ้นมาได้นะครับ แต่วันนี้เราจะใช้การรีวิวในลักษณะของ Reality
Take me out of my place, but I stay in my zone. Look me right in my face, she can see through my soul. I said, don't think about it.
ผมรู้สึกดีใจมากเลยเพราะว่าคุณกิตเนี่ยเป็นลูกค้าที่เราจะเดินทางไปเยี่ยมถึงบ้านเป็นรายแรกนะครับ เดี๋ยวเราขับ BMW i8 ไปเยี่ยมลูกค้า i8 แล้วไปดูกันว่าหลังจากที่ออกรถ i8 กับทาง TPM Motor ไปแล้วเนี่ยความประทับใจที่เกิดขึ้นหลังจากการใช้รถเป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวไปด้วยกันครับไป
Came up as a church boy with my dukes on weekends. Waking up at like 6, man, you don't get paid if you sleeping, man. You don't know where I come from. You don't know what I've been through. Realize I don't say shit about all the bread that I sent you.
Feeling แรกของการขับ BMW i8 นะครับ ถึงแม้ว่าจะเป็นเครื่องยนต์ 1,500 cc 3 สูบนะครับ 362 แรงม้า แต่ผมอยากให้ทราบถึง feeling การขับ หลายคนพูดก่อนซื้อ i8 เยอะมากเลย บอกว่า โอ้ คุณบอย เครื่อง 3 สูบจะไหวเหรอ อยากให้มาลองดู feel ครับ เดี๋ยวจะลองให้ดูจริงๆว่าแรงบิดของตัวแบตเตอรี่ไฮบริดแล้วก็เครื่องยนต์ CC มาเป็นลูกครับ เป็นรถซุปเปอร์คาร์ที่ขับง่ายมาก feel ในการขับสบายๆ ใครที่ชอบความเป็น unique ไม่ซ้ำคนอื่นเนี่ย ผมพูดได้เลยว่า i8 เนี่ยตอบโจทย์จริงๆ BMW i8 เนี่ยนะครับท่านผู้ชมครับ มันจะมีทั้งเป็นรถที่ออกโดย BMW Thailand กับ ออกโดย Grey Market กรณีที่เป็นรถ grey จะไม่มีการรับประกันแบตเตอรี่ 10 ปีหรือ 150,000 กิโล ซึ่งจุดนี้เป็นจุดอ่อนสำคัญของรถที่เป็นรถ grey เลย ถึงแม้คุณจะซื้อรถในราคาปีเดียวกัน สีเดียวกัน สภาพเดียวกัน mileage เท่าๆกันเนี่ย แล้วถูกกว่าประมาณ 5-6 แสนเนี่ยผมพูดได้เลยยังไงก็ไม่คุ้ม เพราะว่าถ้าเกิดกรณีมีปัญหาขึ้นมา 1 ถ้าแบตเตอรี่เสียเนี่ย งบประมาณ 8 แสนถึงล้านหนึ่งเนี่ยเอาไม่อยู่นะฮะ 2. ถึงจะเต็มใจเปลี่ยนแบตเตอรี่ต้องรออะไหล่โดยประมาณ 6 ถึง 12 เดือน กับ 3 จุดสำคัญเลย BMW i8 รถที่เป็นนำเข้าอิสระไม่สามารถเอาเข้า service ที่ศูนย์ BMW อย่างเป็นทางการได้ นั่นคือจุดสำคัญ เวลาไปห้างเนี่ย พื้นที่จอดซุปเปอร์คาร์เราจอดได้เลยสบายมาก welcome สำหรับ BMW i8 เลย วันนี้เรามาดูรีวิวไปสัมภาษณ์คนที่ใช้งานจริงเลยดีกว่า คุณกิตคุณแพรครับ เจ้าของเพจ KP ตลอนแหลก เป็นเจ้าของเพจที่แจกสูตรอาหาร 1 ใน 3 ของเมืองไทย ยอดผู้ติดตาม 1.4 ล้านคน 1.4 ล้านคนแสดงว่าโพสต์มาทีเดียวเนี่ย รู้กันทั้งประเทศ
Back, but I hate to lose. I know that you're the one, but it's hard to choose.
มาถึงแล้วนะครับบ้านของคุณกฤษวันนี้เป็นเกียรติมากเป็นวันดีๆที่เราอยากมาเจอเจ้าของบ้านกันไปครับ สวัสดีครับคุณกฤษคร
สวัสดีคัรับ
บ สวัสดีครับวันนี้เราก็มาเห็นรถเราเองด้วยนะครับคอนเซปต์ขับ i8 มาเยี่ยม i8 แล้วก็เยี่ยมลูกค้าตัวจริงเสียงจริงนี่ครับคุณกิตเลยเจ้าของเพจ KP ตลอดแหลกคุณกิตเองเป็นเจ้าของ BMW i8 คันนี้ออกรถกับเรามาได้ประมาณสัก
เดือนหนึ่งแล้วครับ
เดือนหนึ่งแล้วนะครับโอเคเดี๋ยวเราจะไปคุยกันว่าทำไมคุณกิตถึงเลือกเป็น i8 และทำไมถึงต้องเลือกเป็นรถศูนย์
So I was patient. I brag to my niggas, your name, man. I'm still with the niggas that I came with. But everything changed once the fame hit. Make it up, take you down, have a shot, I out around, play my songs.
คุณกิตเองเนี่ยมีความตั้งใจที่จะซื้อรถซุปเปอร์คาร์ของตัวเองสักคันหนึ่งนะครับผมก็เลยอยากถามเหตุผลตรงๆนิดนึงว่า เพราะอะไรถึงเลือกเป็น BMW i8 ครับ
ก็จริงๆมีหลายเหตุผลเลยนะ
อ่าฮะ
แล้วเหตุผลที่ต้องเป็น BM ก็เพราะว่ารถคันแรกนะที่เป็น BM อ่ะก็คือ
ครับ
Z4 Roadster
อืม
แล้วก็ตั้งแต่ใช้มาก็มี Z4 Roadster แล้วก็ X1 นะฮะ
อ่า
ก็รู้สึกว่าแบบชอบ character ของ BM มากเลย อย่างที่บอกคือมันเป็นรถแบบรถในฝันน่ะ
อ่าฮะ
ตั้งแต่เปิดตัวปี 2014 2015 เงี้ย
อ่าฮะ
ตอนนั้นยังขับ Toyota Vios อยู่นะ
โอเค
เห็นรถเขาแล้วแบบอื้อหือสักวันต้องมีให้ได้
โอ้โหสำหรับคุณกิตก็ไม่ได้ยากอะไรเลยนะครับแล้วก็วันนี้ฝันที่เป็นจริงก็มาจอดอยู่ตรงนี้แล้วเหตุผลต่อมาที่ทำให้คุณกิตตัดสินใจเลือก BMW i8 คันนี้มีอะไรเดี๋ยวให้เกสเราช่วยแนะนำไปเลยดีกว่าครับเชิญครับคุณกิตครับ
ได้ครับผม อันดับแรกก็คือ BMW i8 เนี่ยนะครับ ใช้เป็นตัวถังคาร์บอนไฟเบอร์ครับ เรียกว่า carbon reinforced plastic นะครับ ก็คือตัวถังเนี่ยจะทำด้วยคาร์บอน อันนี้คือไม่ได้หุ้มนะ เป็นตัวถังจากโรงงานเลย ซึ่ง ตัวถังคาร์บอนแบบนี้มันจะมีในรถซูเปอร์คาร์อย่าง McLaren Bugatti Porsche 918 Spyder อย่างเงี้ยครับ ซึ่งราคานี้หลายสิบล้านเลยนะ แต่ว่า i8 เนี่ย ราคาศูนย์เบิกใหม่นะประมาณ 11 ล้านกว่าๆ ถือว่าเป็นตัวเลือกที่คุ้มค่ามาก แล้วก็ อย่างที่เห็นนะ ประตูปีกนก แสดงตัวตนว่าเป็นซูเปอร์คาร์ของจริงฮะ แล้วเป็นรถ Second Hand ซื้อมาจาก TPM Motor นะครับ 5.69 ล้านบาท ที่ผมเลือกเนี่ยเพราะว่าเมื่อก่อนเนี่ยใช้ Z4 Roadster ใช่ไหมผมซื้อมา 950,000 ผมใช้ไป 3 ปีนะ ผมขายต่อได้ล้านหนึ่ง ใช้ฟรีกำไรฟรีอีก 50,000 แล้วอย่างคันนี้ผมคิดว่าใช้ไปสัก 3 ปี 5 ปีอะราคาไม่ลงนะ ผมคิดว่าอาจจะขึ้นด้วย เพราะว่ามันเป็นรถที่ปิดลายผลิตกันไปแล้ว ไม่แน่ว่าอนาคตเนี่ยอาจจะขึ้นเหมือนรถเก่าๆที่เขาเก็บกันอะไรเงี้ย แล้วก็ ก่อนที่จะดู i8 นะก็ดู Z4 Roadster คันใหม่ด้วย แต่ว่าอย่างที่ทราบกันในเพจนะคือ ผมมีลูกแล้วก็เลยต้องหารถคูเป้ที่มี 4 ที่นั่ง
Just tell me how it is, how you want it. If you're down, wanna summit. I got plans and you're one of them. Not trying to pretend. See, I don't know you at all, but I'm
ทำไมถึงเลือกเป็นรถศูนย์ครับ
ถ้าคนที่ซื้อก็จะรู้ว่ารถ grey เนี่ยเข้าศูนย์
อ่ะ
BM Thailand ไม่ได้
ไอ้
เบิกอะไรก็ยังไม่ได้เลยนะ
เบิกอะไรก็ยังไม่ได้ด้วยแล้ว
แต่ข้อดีของมันก็คือมันจะถูกกว่ารถศูนย์นะอย่างศูนย์มัน 12.9 ล้านใช่ไหมแต่ถ้าซื้อจาก
ครับ
grey market ก็ประมาณ 9 ล้าน 10 ล้านเอง ก็ข้อดีข้อเสียก็ต่างกันอยู่ที่คนซื้อเลือก
ต่างกันต่างกัน หลังจากที่ได้มาใช้แล้วจริงๆเป็นยังไงบ้างครับสำหรับรถคันนี้
ค่อนข้างตอบโจทย์นะเพราะว่าอย่างซูเปอร์คาร์ทั่วไปนะอย่างลัมโบอะไรพวกเนี้ย
อ่า
ใช้งานในชีวิตประจำวันอะลำบากมากนะ
อ่าครับครับ
ไหนจะเรื่องแบบกินน้ำมันการขับขี่ที่แบบไม่ค่อยนุ่มนวลเท่าไหร่ฮะเพราะว่ามันจะดุดันเถื่อนๆหน่อยฮะ
ครับ อืม อ่าฮะแล้วคันนี้อะครับนุ่มไหม
ต้องบอกว่าคันนี้มีเครื่องยนต์แค่3สูบเท่านั้นนะประหยัดน้ำมันแบบอีโคคาร์ยังอายฮะ
อ่าใช่
แล้วแบบถ้าชาร์จไฟบ้านด้วยแบบไม่ต้องกินน้ำมันสักหยดนะสบายเลย35 กิโล
โอ้โหเยี่ยมเลยครับเห็นไหมครับผมบอกแล้วครับว่าคนที่จะรีวิวรถได้ดีที่สุดไม่ใช่พ่อค้าไม่ใช่เซลล์แต่คือลูกค้าครับแล้ววันนี้คุณกิตเองก็ได้ตอบให้ทุกท่านได้เห็นแล้วนะครับว่าเพราะอะไรถึงเลือก BMW i8 เป็นรถศูนย์แล้ว การใช้งานของ i8 เนี่ยดีขนาดไหนเนี่ยดูได้จากรอยยิ้มดูได้จากความประทับใจที่มีซึ่ง TPM Motor เองก็รู้สึกเป็นเกียรติมากแล้วก็ต้องขอขอบคุณคุณกิตมากสำหรับวันนี้นะครับที่ให้เกียรติเรามาสัมภาษณ์ถึงที่บ้านหวังว่าอนาคตข้างหน้าคงจะมีโอกาสได้ดูแลคุณกิตในคันต่อๆไปอีกด้วยนะครับก็วันนี้รบกวนคุณกิตเท่านี้แล้วกันก็ยังไงฝากเพจ
ครับผม
KP ตลอดแหลกของคุณกิตไว้ด้วยนะครับเป็นเพจที่ดีมากครับแจกสูตรอาหารแล้วก็ได้ประโยชน์มากเลย
About it, don't be offended. I fucks with you cause you're down to earth. Got an ounce of perp if you're down to burn. You got a plan and you're still in school. Or you got a man, but that shit is cool, right?
And if you like, you can stay for the night. Don't stay
เอาละครับ กลับมาถึง TPM Motor โดยสวัสดิภาพแล้วนะครับ ก็วันนี้รู้สึกสนุกมาก ๆ เลย แล้วก็ดีใจมาก ๆ เลยที่ได้มีโอกาสไปเยี่ยม guest คนแรกของเราก็คือคุณกิตผมสรุปสั้น ๆ ให้ฟังอย่างนี้นะครับว่าสำหรับลูกค้าที่สนใจ BMW i8 เหตุผลที่ต้องเลือกรถศูนย์คือ 1 ออกรถศูนย์สามารถเอาเข้า service ที่ศูนย์ได้ 2 ราคาขายต่อของ BMW i8 ที่เป็นรถศูนย์กับรถเกรรถศูนย์จะได้ราคากว่า และ 3 ในกรณีที่เป็นรถศูนย์เท่านั้นถึงจะมีการรับประกันแบตเตอรี่ 10 ปีถึง 150,000 กิโล นี่คือใจความสำคัญของ Content นี้ และอยากให้ท่านผู้ชมติดตาม EP ต่อไปนะครับ ยังไงฝากหน่อยนะครับ กดติดตามกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อรับชมข่าวสารที่ดีๆ ของช่อง TPM Motor Channel และพบกับผมใน EP ต่อไป วันนี้ขอบคุณดีใจมาก ๆ เลยครับ
'Cause I'm 'Bout it, if you bout it, yeah. Don't act like.